เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเออไม่รู้ว่าหลังจากที่ผมอ่าไม่ไม่รู้นะว่าจะตัด Rainbow Six ก่อนหรือว่าตัด Call of Duty ก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่มีความกระหายอยากเล่น Call of Duty Rainbow Six มากเลยนะครับเดี๋ยวผมล็อกตัวไว้ก่อนเออมันมันยังไม่ให้กดไอ้โทเค็นนะครับ รอกดก่อนเพราะไม่มีตัวนะครับตอนนี้ต้องใช้โทเค็นเล่นเอานะครับผมก็ยังงงๆกับระบบทุย ระบบ Rainbow Six อยู่นะครับเออ โอเค loadout ตัวนี้อ่าไม่มีอะไรครับไม่ได้แต่งมา อืมไม่ใช้ไงไม่รู้เลยตอนเนี้ย เออ ยังงงๆกับเกมนี้อยู่นะครับแต่ว่าอ่ามั่นใจได้เลยนะครับว่าผมจะ กากแน่นอนนะครับล้อเล่น <laughs> จะมารีวิวคร่าวๆเล่นเล็กๆน้อยๆไม่เรียกรีวิวเล่นให้ดูดีกว่าใช้คำนี้เออใช้คำว่ารีวิวนี่ อ่าผมจะดูอับอายเอานะ เอาเพื่อนไปไหน เพื่อนไปดักเพื่อนไปดักแป๊บนึง ผมก็ปิดไว้ก่อนเลย อ้าวชิบหาย มันจะสแกนตรงไหนวะเนี่ยโอเคเราต้องปกป้องอันนี้ไว้ใช่ไหม ได้อยู่ได้อยู่ ได้ยินเสียงเหมือนไอ้นี่นะ นั่นไงว่าละ ที่ไหนวะ โอเค ผมกำลังจะพูดเลยได้ยินเสียงเหมือนไอ้โดรนตัวเล็กนะครับเดี๋ยวผม ผมดักห้องนี้ดีกว่าวะ ผมคิดว่าไม่น่ามีใครนะครับทะลึ่งบ้องมาเจอผมได้ผมก็ยังอื่นๆเล็กๆน้อยๆนะครับ เอ้าเริ่มแล้วเหรอโอเคนะฝั่งบุกกำลังเข้าแล้วนะครับ เราก็รอ อ่าผมจะเก็บเสียงนะครับ โดย โดยการนั่งเฉยๆเออเพราะว่า ผมยังเล่นไม่ค่อยช่ำด้วยนะครับอืม ได้ยินเสียง ฝั่งเนี้ยฝั่งข้างๆผมเนี่ย โอเคเพื่อนยิงนะครับ สีบนหัวเพื่อนนี่คืออะไร โอเค ขอรับโทรศัพท์ <laughs> ยังปั่นเลย ใครมันโทรมาวะแสดงว่ามันมีตัว โอเคสวย โอเคครับสี่สี่เท่าแล้วนะครับเพื่อนเราโดนไปตัวหนึ่ง โอ้ยเอาวะ เอาเรื่องเชื่อ ไอ้เหี้ย ตกใจหมดอยู่ไหนวะ เกาะรถนะครับถือว่าคุ้มอยู่ไวๆ อุ้ยเพื่อนโหด โหดอยู่นะครับไม่ใช่โหดอยู่ผมขอปิดไอ้นี้ไปก่อนเลย ปึก แล้วคำถามปิดเพื่ออะไร ในเมื่อจะออกมาอยู่ดี นะตัวสุดท้ายต้องเดินหาเลยป่ะเนี่ย ผมว่าอาจจะยังงงๆเอ้า ผมว่าอาจจะยังงงๆอยู่นะครับไอเวนเอ้ย ไปไงอ๋อโอเค อยู่ๆมากู้ระเบิด <laughs> โคตร โคตรปั่นโอเคนะครับต่อไปเราเป็นฝั่งบุกแล้วนะครับฝั่งรับก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับจริงๆฝั่งรับเนี่ยควร ไปตอกประตูตอกอะไรให้เยอะกว่านี้นะครับแต่ผม เล่นไม่เป็นอ่ะเออ <laughs> ง่ายดีผมยังเล่นไม่ค่อยช่ำนะเพราะฉะนั้นผมก็จะยืนงงๆแบบนั้นแหละครับอืม คือผมมีคำถามถ้าโทเค็นผมหมดเนี่ยในการเช่าตัว กูจะใช้ตัวอะไรเล่นเออผมอยากรู้แค่นี้เลยนะครับถ้าใครรู้เนี่ยคอมเมนต์ได้นะครับเพราะว่า Rainbow Six อันนี้มันก็ อ่าเหมือนในคอม มั้ง <laughs> ไม่รู้ไม่เคยเล่นในคอมแต่ Ubisoft เป็นคนทำน่าจะเหมือนในคอมมาแหละเอออันนี้ของ Ubisoft แท้ๆเลยนะครับ อ่าวิธีที่โหลดโหลดได้ในแถบๆนะครับสำหรับ Rainbow Six โอเค ผมต้องคอยไปวิ่งสแกนใช่ไหมได้ได้ รอเลยมึงรอกูเลย มึงรอกูเลย อยู่ไหน ฮะ เสียงดังทำไม เดี๋ยวมันยังไงอะ แล้วมันยังไงเอ้ยเฮ้ยผมจะตกแล้วเนี่ยทำไปเล่นไป เอ่อคำถามครับผมมาผิดตึกแล้ววะ <laughs> เพื่อนมาร์กแล้วนะครับอืม เชี่ยเพื่อนเขาทำประโยชน์แล้วดูกู เอ ตรงจุด A คือตรงนู้นเหรอเพื่อนเก่งมากอะ ไปทำอีท่าไหน เออท่าหมามั้งแป๊บนึงนะครับผมจะยังไม่รีบบุกเข้าไปนะครับ อ่าเพราะว่าจะพูดว่าไงดีเอ้า ผมก็นึกว่าไอ้นี่ จะพูดว่าอะไรวะเออช่างมันเถอะไม่ใช่ผมนึกว่ามันอ่าจะเป็นแบบ กลับไปโดนตัวเดิมอ่ะเออ โอเคครับเมื่อกี้ข้างบนค่อนข้างโล่งนะเพราะฉะนั้นผมจะเล่นบนนะครับ เพื่อนยิงว่ะเพื่อนเปิดเพื่อนเปิด ไงต่อดี อันนี้สลิงขึ้นได้ผมขึ้นตรงนี้ดีกว่าวะตอนแรกผมนึกว่ามันจะทุบหน้าต่างได้ซะอีก แต่ผมสามารถที่แบบแปะแล้วก็บึ้มได้นะครับอืม ไม่เชื่อเดี๋ยวทำให้ดู เฮ้ยขนวะไอสัตว์โคตรมืดเลย Arena Breakout ปะเนี่ยเอามันมืดจังวะ เพื่อนเพื่อน smoke grenade ไปไปไปปิดแล้ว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 ไอสัตว์เพิ่งปิดเมื่อกี้เลย อุ้ย โคตรเดือด โอ้ยคุมเมาส์ไม่ค่อยอยู่ ก็เรียกอะไรคุมหน้าจอไม่ค่อยอยู่ไม่ใช่คุมเมาส์ เอา victory เฉยเลย ตาหนึ่งก็จะประมาณสองราวนะครับเล่นง่ายๆนะครับสบายๆเออถ้าชนะสองราวเลยนะโอเคสำหรับ Rainbow Six ก็จะงงๆประมาณนี้นะผมก็ยังอึ้งๆอยู่กับเกมนะครับเออแต่ก็ลองอัดมาให้คุณผู้ชมดูนะครับถ้ามีความคิดเห็นติชมอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยเนี่ยสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันนะครับในคลิปหน้าเอออาจจะเป็น Rainbow Six นี่แหละไปแล้วบ๊ายบาย